หนึบกับวุ้นมะพร้าว สดชื่นกับเครื่องดื่มชาเขียว โออิชิกลิ่นองุ่นเคียวโฮ เขียวหนึบหนุบ Clean and Clear เจลส้มหน้าใส วัยรุ่นชอบ
ใครรู้จักคนร้ายในภาพสเก็ตบ้าง
รู้ดิ ก็เนี่ยเฮียธงร้านหมูปิ้ง
จะรู้จักผู้ชายคนนี้ใช่ไหม มันอยู่ไหน
ไม่รู้ แต่ปกติตอนกลางวันอ่ะเขาจะมาขายหมูปิ้งอยู่แถวเนี้ยแหละ แต่ก็ไม่แน่อ่ะบางทีเขาก็ชอบไปขายที่อื่นเรื่อยเปื่อยอ่ะ ถ้าไม่มีบุญจริงอ่ะ ไม่ได้กินหรอกนะหมูปิ้งอ่ะ
แต่เขาทำอร่อยมากเลยนะ แล้วแถมใจดีชอบแจกฟรีอีกต่างหาก
มันไม่ใช่คนดี มันคืออาชญากร
อาชญากรเหรอ
จอมโจรหัวขโมยตัวแสบ เจ้านี่เนี่ยนะมันทำผิดกฎสวรรค์มากมาย แถมยึดแหวนเทวดาไปไม่ยอมส่งคืนข้าจะต้องจับตัวมันมาลงโทษให้ได้ด้วยเกียรติของตำรวจเทวดา
เออใช่
ข้าขอเชิญพวกเจ้าทุกคน เป็นพันธมิตรแห่งแหวน นำตัวคนร้ายกลับไปสวรรค์ให้ได้
พูดอะไรวะ
ถ้าใครช่วยข้าจับมันได้ก็ข้าจะมอบแต้มบุญให้คนละหนึ่งร้อยแต้ม เฮ้ยเดี๋ยว แต้มบุญหนึ่งร้อยแต้มเนี่ยเอาไปนอนฝันดีแล้วก็ตื่นมาแทงหวยได้ด้วยนะ
ไม่ไม่น่าเป็นไปได้
เฮ้ย พวกมนุษย์ ไม่มีน้ำใจกันเลยอ่ะ
ไอ้ตำรวจเนี่ย ตามตื้อกัดไม่ปล่อยจริงๆเฮ้ยต้องไปขายที่อื่นแล้ววันเนี้ย
กลิ่นนี่มัน กระเทียมกะทิซีอิ๊ว หมูปิ้ง เฮ้ย หยุดนะ หยุด
เฮ้ย จะวิ่งไล่อะไรทุกวันวะต้องการอะไรอ่ะ
มาให้ข้าจับซะดีๆ
โอ้ย เรื่องมันตั้งนานแล้วไหมแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นตำนานสวรรค์ไปแล้วอ่ะ ลืมไปไม่ได้ไง
ไม่ได้ ไม่เอา
เยอะแล้วนะ อ่ะหมดตัวเลย
นี่เจ้าจะติดสินบนพนักงานเหรอ จะอยู่บนโลกมนุษย์จนนิสัยจะเป็นพวกมนุษย์อยู่แล้วนะ ถึงแม้เจ้าจะเป็นเทวดาแต่ถ้าทำผิดกฎสวรรค์น่ะก็ต้องชดใช้กรรมด้วยตัวเอง ไม่ให้ข้าจับซะดีๆ เฮ้ย หยุด
นี่มา
เฮ้ย
เฮ้ย เองเป็นตำรวจสวรรค์นะเว้ย จะมาวิ่งไล่จับแบบนี้มันไม่กระจอกไปเหรอวะ
เจ้าว่าข้ากระจอกอ่ะ ได้ กุญแจมือสวรรค์ <laughs> ข้าเบื่อที่จะอยู่บนโลกมนุษย์ต้องต่อยนี่เต็มทีแล้ว ถ้าข้าจับอาชญากรตัวเออย่างเจ้าได้แล้วกลับไปส่งสวรรค์แล้วก็ ข้าก็จะได้เลื่อนขั้นเข้าไปทำงานข้างบนสักทีนึง
ทำไรอ่ะ
ข้าจะล็อกแขนเจ้าติดกับข้า จะได้ไม่หนียังไงแล้ว
ไปเลยเว้ย
เปิดเว้ย
ฮัลโหล
ว่าไงเด็กดี ไม่จ่ายหนี้มาสองวันแล้วนะ หายไปแบบเนี้ย หรือว่าหนีไปละ
เปล่าหนูไม่ได้หนี คือหนูป่วยอะนอนอยู่แต่ในหอ
ไหน ลองลงมาให้ดูอาการหน่อยสิ เจอกันที่เดิมนะ ไปเว้ย ขาดอีกพันหนึ่ง
ฉันไม่มีแล้วอ่ะฉันไม่ติดตัวอยู่แค่นี้
กูไม่สน ไปเอาเงินมา
ฉันไม่มีจริงๆฉันป่วยออกไปทำงานไม่ได้
ทำสัญญาไว้แล้วยังไงก็ต้องเอาเงินมาจ่าย ไหนขอดูหน่อยสิทั้งตัว ไม่มีเงินเลยจริงๆเหรอ
ฉันไม่มีเชื่อฉันนะ
ไม่มี
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
มาแรก
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันนะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
หลิน
ช่วยฉันนะ
หยุดหยุดเลย
ไปเอาเงินมาไม่งั้นพวกมึงโดนแน่ เฮ้ย เฮ้ยไปเร็ว
เฮ้ย หยุดนะ
เฮ้ยยังตามอีกเหรอเนี่ย
หนีอะไรอะหนีได้แต่หนีกรรมที่ตัวเองก่อไว้มันหนีไม่ได้หรอกนะเว้ย หยุดเลย
ไหวไหมเนี่ย เฮีย เฮียช่วยก่อน ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
หยุดเอาไว้ จอดเลย
โอ้ยังตามอีกเหรอเนี่ย
ลงมา
อะไร
เฮ้ยหยุด
ไอ้พระเจ้าเอ้ยตื้อจะมัดยาก ต้องขับมาถึงนี่ถึงจะสลัดพ้นได้เนี่ยไอ้บ้า เอา เอ้ยเป็นไรวะ ไม่ด่าบ้า เฮ้ย เฮ้ย
เสียเหรอ
เอ้ย เฮียว่าน้ำมันหมดแน่เลยว่ะ
เอา
โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเฮียว่า เฮียไปดูน้ำมันแถวนี้ดีกว่าเผื่อมันมีปั๊มหลอด เดี๋ยว เองสองคนไปเดินเล่นแถวนี้รอก็ได้ เดี๋ยวมานะ
ครับเฮีย
โหแล้วมันจะมีไหมเนี่ยไอ้พระเจ้าเองคนเดียวเลยอ่ะ หาปั๊มแถวนี้จะหาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ
นี่คือทะเลใช่ไหม
อืม
กลิ่นมันเค็มจริงๆด้วยอ่ะ แล้ว รสชาติมันเค็มเหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันก็ไม่เคยมาเหมือนกัน นี่คือครั้งแรกเลย แม่เคยบอกฉันว่า ถ้าฉันทำตัวเป็นเด็กดี แม่ก็จะพาฉันมาเที่ยว แต่เขาไม่เคยทำตามสัญญาเลย
เอ้ย อย่าเศร้าดิ นี่เราก็โชคดีแล้วไงที่ได้มา ไปไปเล่นทะเลกันดีกว่า ฝนตกอ่ะรีบไปหลบก่อนเถอะเร็วเร็วเร็ว
ฉันไม่อยากเลี้ยงแกแล้ว แกมันคือความผิดพลาดของชีวิตฉัน ก็เพราะว่าเธอใช้ชีวิตแบบนี้ไง เอาแต่ก่อหนี้สร้างปัญหา แต่ต้องให้คนอื่นช่วยแก้ให้ มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นแหละ ที่คิดแต่จะพึ่งพาคนอื่น
หลิน ทำไมไม่เข้ามาหลบฝนน่ะยิ่งไม่สบายอยู่ เธอนี่แต้มบุญน้อยจริงอุตส่าห์มาทะเลแล้วฝนยังตกเลย ดูดิเราอดเล่นทะเลเลย
ฉันขอโทษนะ
หลิน เป็นไร
ฉันตัวซวยไง ใครอยู่ใกล้ก็เดือดร้อนไปหมด
เอ้ยเราแค่พูดเล่น เธอไม่ใช่ตัวซวยซะหน่อย มันร้อนแล้ว แค่ฝนตกเอง มันไม่ได้ตกตลอดไปซะหน่อย แต่ก็หยุดแล้ว เอานะ ยิ้มให้ดูหน่อย เฮ้ย เห็นไหมเราบอกแล้วว่าแป๊บเดียวฝนก็หยุด เฮ้ย นั่นมันเหมือนรูปในห้องเธอเลยนี่ สวยจัง
อืม สะพานสายรุ้ง ฉันฝันอยากจะมาที่นี่นานแล้วอะ โชคดีจังที่ได้มา
เห็นไหม ในเรื่องร้ายๆอ่ะ ก็จะมีเรื่องดีๆอยู่ เราหนีพวกนั้นมาไกลจนได้มาถึงที่นี่ ฝนตกก็ดี เพราะว่าฟ้าหลังฝนเนี่ย ก็จะสดใส อากาศเย็นสบาย และบางทีอ่ะ เราก็จะได้เห็นสายรุ้งด้วย ฝนตกก็เหมือนโชคร้ายนั่นแหละ ไม่มีใครโชคร้ายไปตลอดหรอกนะ เราเชื่อ ว่าเดี๋ยวหลินก็จะเจอกับโชคดี
อืม ฉันเป็นคนโชคดี เพราะอย่างน้อย เวลาฉันเจอเรื่องแย่ๆ จะมีนายคอยอยู่ข้างๆฉันเสมอ
เปียกก็เปียกด้วยกัน เจ็บก็เจ็บด้วยกัน เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกัน เราไม่ปล่อยให้เธอเจอเรื่องยากๆคนเดียวหรอก
ขอบคุณนะสมชาย แล้วก็ขอโทษด้วย ที่รบกวนนายเรื่องเงินตลอดเลยอะ แต่ที่ฉันทำดีกับนาย ไม่ได้เพื่อหวังผลประโยชน์นะ
เรารู้ ที่หลินทำดีกับเราอ่ะ เพราะหลินเป็นคนดี เฮ้ย สายลุง
สวยจัง
อืม สวย
ชมฉันเหรอ
เปล่า เราชมสายลุงอะ
แต่เมื่อกี้นายมองหน้าฉันอะ แล้วก็ทำจมูกบาน
ก็ลมมันแรงอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับลมแรงอะ เขินเราเหรอ
เปล่า
โกหกไม่เนียนเลยสมชาย เขินนะดิ
อืม ก็ เธอสวยอ่ะ แน่ เขินนะดิ
เปล่าไม่ได้เขิน
เธอเขิน
นายก็เขิน
ใช่เราเขิน
ปั๊บ
เฮ้ย อะไรอะ
ในที่สุดกรรมก็ตามเจ้าทันจนได้
เจ้าตามเข้ามาได้ยังไงอะ
ก็ดมกลิ่นเจ้ามายังไงล่ะ
อ๋อ หรือนี่คือพรสวรรค์ของเจ้า มีหน้าล่ะ สวรรค์ก็ถึงได้ส่งเจ้ามาเป็นหมาตำรวจอะ
ตำรวจเทวดาไม่ใช่หมาตำรวจตามข้ากลับสวรรค์เดี๋ยวนี้ มายังไงเล่า
ข้ายังกลับไม่ได้ ข้ายังต้องอยู่บนโลกมนุษย์ ข้าต้องตามหาคนรักของข้า ข้ายังต้องตามหาดูดาวอยู่อะ
หลงรักมนุษย์หัวปักหัวปั๊ม จนมันอ่อนแอเสียชาติเกิดเทวดา
เออ ข้าอ่อนแอ ข้าอ่อนแอเพราะความรักอะ แล้วก็เพราะความรักนี่แหละ ที่ทำให้ข้าต้องตามหาเขาอะ ให้ข้าได้เจอกับเขาเถอะ นะ
ถ้าอยากอยู่ต่อแล้วก็ ทำไมไม่ส่งแหวนคืนมาล่ะทำไมต้องหวงแหนพลังเทวดาด้วยฮะ
ก็มันยังตายไม่ได้ไง ข้ายังต้องเจอกับเขาอะ ข้าอยากจะบอกขอโทษกับเขา ข้าอยากกอดเขา อยากบอกกับเขาอะ ว่าข้าคิดถึงเขาแค่ไหน ข้าอยากบอกรักเขาอีกสักครั้งนึงอะ ข้าสัญญาเลยนะ ถ้าข้าเจอดุจดาวเมื่อไหร่อะ ข้าจะตามเจ้ากลับสวรรค์เลย ข้าจะเป็นคนมอบตัวกับสวรรค์เอง นะ
นี่นี่เจ้า เจ้า เจ้าจะต้องทำความผิด เจ้าจะต้องทำความผิดเอาไว้เยอะมากแน่ๆ อ๋อพอแล้ว อ๋อหยุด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  พอแล้ว ขึ้นมานี่ อ๋อนี่ โอเค ฟังนะข้าจะให้เวลาเจ้าหนึ่งเดือนมนุษย์ แต่ว่าเจ้าจะต้องตามหาคนรักของเจ้าให้เจอ เพราะถ้าไม่เจอแล้วก็ จะต้องกลับสวรรค์ไปกับข้าตกลงไหม
ข้าขอบคุณเจ้ามาก เจ้าเป็นคนดีเหลือเกิน จะมีบุญคุณกับข้าจริงๆ ท่านหมาตำรวจสวรรค์
ถ้าเจ้าอยากจะตอบแทนบุญคุณข้าแล้วก็ จงเลิกเรียกเขาว่าหมาตำรวจสักที
ขอมือ
เฮ้ย
สมชาย ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ บอกให้ปล่อยไง